Say that we can keep it undercover when you wanna play. Blazed up, smoked out, out of my mind. We just cruise around my town all the time. When the sun goes down, the stars come out like the ghosts of yesterday. So drink 'em down, 'cause some things never change.
อ่านะครับตะกี้เราเคยถ่ายไปแล้วนะ แต่ว่าเกิดการขัดข้องนะ ก็คือ
ขัดข้องครับ
ไม่ได้โฟลเดอร์เต็มนะครับ ก็เลยผมเคลียร์มาแล้วก็มีอาเบะตามเราแล้วมันหายไปแล้วครับเนี่ย
นู่นเนี่ยเป็นนู่นแล้วครับไปเข้าไปในป่าแล้วครับ
เราต้องรีบไปนะ เดี๋ยวมันตามเราอีกครับ นะ
Where you follow แม่งหายไปเลย
นะ อันนี้ก็เป็นเอ่อพนักงานทีมงานใหม่ในเอ่อ ในรายการของเรานะครับ
ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ
อ่ะ แนะนำตัวครับ
แนะนำตัวก็ผมก็ชื่อเว็บ ตอนนี้ก็กำลังจะทำ channel ของตัวเองอยู่นะครับ
อ่า เออ การทำรายการนี่มันก็มีผิดหวังอยู่หน่อยนึงนะครับ ถ้า
อืม
คุณไม่มันเนี่ย อย่างผมเนี่ยอะถ้าคุณเล่นไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่เนี่ย แบบ ยังไม่ค่อยแรกๆมันอาจจะอายใช่ไหมคนแม่งเต็มบ้านนะแม่งมาพูดอะไรคนเดียวอย่างเงี้ยเขาจะสงสัยว่าเราเป็นบ้าหรือเปล่านะ ไม่ต้องยุ่งนะว่าเขาสงสัยอะไรเรานะพูดไปเลยครับ
เออแต่พอ
พูดจัด ถล่มบ้านเลยครับ พูดให้บ้านแตก
โอ้
พูดแม่งให้มันนะครับ ให้ท่านผู้ชมสนุกอะครับ แล้วมันก็จะมีสปอนมาเรื่อยๆนะ
แต่
แต่ของกูเนี่ยครับ
แต่ว่า
คนเยอะเกินกลัวคนด่าครับ ก็เลยพูดเบาๆไปหน่อยหนึ่งเสียงเกมจะดังกว่า
ใช่ครับคนโคตรเยอะครับ
แล้วตอนดึกผมก็ถ่ายนะครับ แต่สังเกตดีๆนะครับ ตอนดึกผมจะถ่ายเสียงเบามากนะครับ เสียงเกมจะตัดไปเลยนะครับ
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่ตื่นใช่ไหม
ใช่ครับ ผมพูดเบาๆจะเสียงเกมจะตัดไปเลยนะครับ เพราะผมเปิดลำโพงเบาๆแล้วโปรแกรมแฟบมันดูดเสียงเกมมาหมดเลยอ่ะ มันก็ดังนะฮะ ผมก็ตัดต่อตอนเช้าเร่งเสียงขึ้นแม่ง
อ๋อ
โดนไปเลยครับ เสียงเกมแม่งระเบิด หูระเบิดเลยครับ
ทุ่ม
เสียงเกมหูระเบิดเลยครับ ไม่มีเสียงกูสักนิดเลย มีก็ตอนแรกไงเงียบๆนะ
ทุ่ม
มีแค่เพลงตอนแรกฮะต้องตัดตอนแรกอะ เพลงร็อกนะ ร็อกกระดูกร็อกนะ โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก ใครอยากรู้วิธีการใช้โปรแกรมแฟบก็ยังไม่รู้นะครับ คลิปสอนโหลด Prototype สองนะครับ ก็ท้ายคลิปจะมีการสอนนะ เออ นี่กูวิ่ง
วิ่งมาราธอนไปไหนแล้ววะ
ทำไมกูวิ่งธรรมดา ทำไมกูวิ่งธรรมดารู้สึกกูเร็วอะ
ลองวิ่งบวกกระโดดดิครับ
แวบแวบวิ่งกระโดดเข้ากับ
ไวมากครับ
อ่าโอเคนะครับก็เข้าเรื่องกันสักทีนะครับ ก็วันนี้ไม่
ครับนอกเรื่องมานานแล้ว
เออวันนี้เรื่องงามยามดีนะ เอ้ย นี่มันนอกเรื่อง โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดโปรแกรมเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้โปรแกรมเอฟเฟกต์ผมใช้อยู่ก็คือ มีอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับที่ผมใช้นะครับมันจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่นะ ไม่เปลืองเนื้อที่ไมค์นะครับก็คือมันต้องเสียบไมค์ด้วยนะไมค์เอฟเฟกต์ก็ประมาณเป็นหมื่นหนึ่งนะ
ครับ ซื้อเหรอ
ดีเจต้องใช้ครับดีเจเขามักจะใช้ดูดีเจ บี บี เอ็ม เนี่ยครับ เขาใส่หูฟังอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วแล้ว รู้สึกของเขา จะเป็นหูฟังที่เสียบเข้ากับ เออโปรแกรมในคอมนะเขาก็จะกดในคอมเอานะเสียงเสียง แต่ของผมเนี่ยเป็นของแท้ครับเป็น นี่เดี๋ยวผมเอามาเสียบหูก่อน อ่านี่ครับถ้าผมกดสวิตช์ตรงนี้นะ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเสียงนะฮะ เดี๋ยวผมขอเอาเออลำโพงมาใกล้ๆก่อนนะเดี๋ยวคุณเว็บจะไม่ได้ยินนะ
อืมได้ยินเบามาก
โอเคครับนี่นะฮะลองฟังดูนะ
อ๋อได้ยินละ
อันนี้เอฟเฟกต์ขั้นสูงสุดนะแล้วก็เอฟเฟกต์อันนึง อันนี้ขั้นสองนะขั้นสาม
อ๋อไปไปซื้อมาใช่ไหม
อืมขั้นสามคือ อ่ะขั้นสี่ก็
อ๋อ
อ่ะผมใช้อยู่สี่อันเนี้ย ใช้แบบคลิปอะไรตลก
โนจะไปนอนแล้ว
เนี่ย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 
พรุ่งนี้ออนไหม
ออนครับ ออนทุกวันครับ
เช้าใช่ไหม
ใช่ครับทั้งคืนอยู่แล้ววันนี้จะอยู่ถึงประมาณตอนเย็นเลยครับกูนอนตอนเย็นนี่แหละกูตื่นแม่งตอนกลางคืนเนี่ย
ขอแค่นี้นะ
อ่า
บายครับ
นะครับ เขาก็ได้สูญเสียพลังงานไปแล้วนะครับ เราก็จะมา อยู่คนเดียวกันนะ อัดคนเดียวนะ เอ่อตอนนี้เราเจอหมู่บ้านแห่งซวยนะ มันหมู่บ้านที่มีกับดักล้อมไปด้วยกับดักอันแสนจะเหี้ยนะ เหี้ยระห่ำมากเลยนะเนี่ย โหดูดิครับ หมู่บ้านโคตรเหี้ยเลยนะฮะ โอ้โหดูครับมีรูปหัวใจครับมึงเอาสวยหรือไงแซ่บ เออแม่งเอฟเฟกต์ขึ้นช้านะคุย โอเคนะครับก็ สร้างบ้านกันได้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็จะจบคลิปนะฮะเพราะคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะมันจะน่าเบื่อนะครับ เอ่อ ผมหาทำเลสร้างบ้านก่อนนะฮะ จะสร้างบ้านที่มันลับๆนะฮะ อ่าฮะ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 เอ้ยฮิฮิฮิฮ่าฮะอ่าฮะฮ่าฮะ เวน เวนเวนโอเคครับเอฟเฟกต์ไม่ติด แม่งโคตรเหี้ยเลยเอฟเฟกต์ทำไมไม่ติดวะ เออ อ๋อลืมครับครับตอนที่ผมกด spacebar เอฟเฟกต์จะไม่ขึ้นนะแล้วผมแต่กด spacebar ไม่ไม่ขึ้นนะ กดสวิตช์กดสวิตช์ไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ผมหยุดกด อ่ะขึ้นเลยนะครับ คอยนับ ว้า ก็ เอ้ยสร้างบ้านในถ้ำดีกว่าไม่ได้เปลืองเนื้อที่นะครับโอ้โหหัวซอมบี้มึงไม่ตัดหัวมาแล้วไงสนะ เอ้ยสงสารซอมบี้มาเชียด เฮ้ยนี่มันอะไรเนะ อะไรนี่อืมบ้านของเรานั่นเองนะครับแล้วก็จะถามตัวเองทำไมเนี่ย คืออันนี้นะครับ ต่อไว้ ต่อไว้โอเค นะให้เป็นรูปร่างนะเป็นบ้านนะรูปร่างเป็นบ้านขึ้นมานะครับ เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าว่าเป็นบ้านนะ จะได้มาโดบ้านเราได้นะแล้วกูจะพูดทำไมวะเดี๋ยวคนแม่งก็มาโดบ้านกูอีกอะตัวทำชนอย่ามาโดนะถ้ากูรู้นะว่าท่านผู้ชมมาโดกูจะไปอัดคลิปตลอดชาติ เฮ้ย อย่าโดบ้านกูนะเว้ยบ้านกูต้องสร้างนานมันได้ก็เกิดแค่ไหนมึงรู้หรือเปล่ากูยังไม่ได้สร้างเลยมึงจะรู้ได้ยังไง โอ้ยเจอถ่านแล้วครับ จะได้มีโคมไฟเอ้ยลืม set home ครับเดี๋ยว set เอาเวน set h o h o m e นะครับอ่า set home นะ มันก็จะทำการขุดนะ ขุดออกมา อ่า โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาเวนเลย อืมนี่ไงนี่ไงเนี่ยขุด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 เอา เข้าไม่ได้โอเคเข้าได้ละ เฮ้ย เสียมือไปนะครับเนี่ยอ๋อนี่ไง อ่าเล่าถึงความรายละเอียดของคนรวยนะครับ เอ่อต้องสร้างบ้านแบบคนรวยนะครับแล้วกูจะอุดทำไมเนี่ยกูจะขุดอ่ะอือ โอเค ต้องเอาไม้สิบห้าอันนะครับมาครับเป็นอย่างนี้นะครับก็ครับเป็นสติ๊กสี่อันนะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดชิปแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับอ่า ก็จะได้อย่างนี้แล้วก็มารวมกันนะครับ แล้วก็ทำการปักท็อตนะแล้วก็จะได้โคมไฟมาอย่างนี้นะครับ อะไรเงี้ยอ่า ทุย โอเคครับความสูงน่าจะเป็นระดับของความอยู่รอดนะครับ เพราะเรายิ่งอยู่สูงมันยิ่งรอดนะฮะแต่ถ้าสูงขึ้นอวกาศนี่แบบ ลมหายใจหายตายหาแน่นอนครับ เอ่อโอเคครับ อ่าช่างมันเถอะครับ อ้าว fuck ดูครับ ไอ้เหี้ย เออ ตอนนี้งกไม้เรามีอยู่ อ่าช่างมันเถอะครับ ทุย ขุดขุดขุดให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะเพื่อจะให้คุณเว็บมาดูนะตื่นตาตื่นใจในการสร้างบ้านของเรานะครับ ผมก็จะขุดไปเรื่อยๆให้มันกว้างนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับวู้ กลับมาแล้วนะครับก็ เราได้ทำการสร้างรอบบ้าน ให้ใหญ่ขึ้นโดย รับ นะครับทุย โอเคเราจะทำการสร้าง crafting table นะครับด้วยการหนาสีขาวนะครับแล้วก็ตั้งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการสร้างประตู เราได้ประตูเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใส่หน้าบ้านนะครับ อ่าทุย เยี่ยม เราไปบ้านของเรานะฮะ นี่ครับเราก็ทำการตรงนี้นะครับอ๋ออ๋อ เราก็จะได้กล่องนะ นะครับเราก็ทำการสร้างหนึ่งสติ๊กนะฮะแล้วก็ใส่ไป หนึ่งอันนะครับแล้วก็วางไม้จึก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 แล้วก็จึกนะฮะแล้วก็จะได้ป้ายสามอันนะครับ แล้วก็เอามาวางปึ๊บตรงนี้นะครับแล้วเราก็เก็บ ของไว้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เฮ้ย รอก่อนนะครับ